ฝูงบินครอบครัวข่าว3พร้อมกับทีมงานเราเริ่มบินเข้าพื้นที่ด้านทิศเหนือของ Koh-Samui จังหวัดสุราษฎร์ธานีคือหาดแม่น้ำหาดทรายที่ทอดยาวไปตามพื้นที่และน้ำทะเลที่ใสจนสามารถมองเห็นพื้นดินที่มีสีสันสวยงามแตกต่างกันบ่งบอกถึงความลึกในแต่ละชั้นขณะที่ชายหาดบริเวณนี้จะมีที่พักตั้งแต่พื้นราบไล่ระดับจนถึงบนยอดเขา สะพานปูนที่เห็นก็คือท่าเทียบเรือ ส่วนพื้นที่ด้านนี้ก็คือบริเวณอ่าวพังกาหินลาดและแหลมหินคมไม่มีชายหาด สีของน้ำทะเลบ่งบอกถึงความลึกผู้คนจึงไม่พลุกพล่าน สีน้ำเงินของน้ำทะเลซึ่งตัดกับสีของหินและป่าไม้ นี่คือความสวยงามของธรรมชาติอีกมุมหนึ่งของ Koh-Samui ปลายแหลมอ่าวเชิงมนด้านนี้ไม่มีชายหาดเนื่องจากเป็นเขา กำลังมีโครงการก่อสร้างที่พักหรูโดยเฉพาะด้านที่หันหน้าสู่ทะเล มีที่พักเรียงเป็นแถวจนถึงยอดเขาพื้นที่รอบ Koh-Samui มีความยาวประมาณ52 กิโลเมตรมีชายหาดที่สวยงามอย่างหาดเฉวงหาดละไมและหาดแม่น้ำ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่เป็นเกาะแก่งหินธรรมชาติโดยเฉพาะภาพจากมุมสูงนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้กับมนุษย์โลกจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ท่าเรือบริเวณนี้จะมีนักท่องเที่ยวอย่างเนืองแน่น